สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการของเออมาลองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาลองเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติครับของ HAFELE Ice Maker นะครับผมก็คือรุ่นของ ECOM-308 นั่นเองครับต้องเท้าความก่อนว่าทำไมเราถึงซื้อเครื่องนี้มานะครับเพราะว่าช่วงโควิดใช่ไหมมันมีเรื่องของ work from home ทำงานที่บ้านอะไรอย่างนี้คราวนี้กลายเป็นว่าเราเป็นคนชอบกินน้ำเย็นชอบกินน้ำแข็งให้มานั่งทำน้ำแข็งทุกๆวันน่ะครั้งมันก็แบบติดงานหรือมันก็ขี้เกียจมาทำใช่ไหมฉะนั้นเราก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาครับเลยซื้อเครื่องนี้มาครับราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 ปลายๆถึง 4,000 กลางๆแล้วแต่ท่านไหนจะไปหาราคาดีๆมาได้นะครับส่วนผมเองอ่ะได้มาตอนช่วง Shopee Pro ก็เลยได้มาช่วง 3,000 ปลายๆนะครับ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเครื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างใช้ยังไงเขาจะให้อะไรเรามาบ้างครับก็อย่างแรกครับก็มีตัวเครื่องนะครับแล้วในตัวเครื่องก็จะมีอุปกรณ์อีก2อย่างด้วยกันครับอย่างแรกก็คือ นี่เลยครับที่ตักน้ำแข็ง อย่างที่2ครับ มันก็คือ ถาดใส่น้ำแข็งนั่นเองนะครับซึ่งเวลามันทำเสร็จแล้วน้ำแข็งมันจะปล่อยมาที่ถาดนี้โดยอัตโนมัตินะครับ ครับแล้วเราก็มาดูในเรื่องของการใช้งานนะครับเรามาดูที่หน้าปัดมันก่อนดีกว่าอย่างแรกครับมันก็จะมีอยู่2ปุ่ม ปุ่มแรกก็คือปุ่ม on off แล้วก็ปุ่มของ select ปุ่ม on off เนี่ยก็มีไว้สำหรับเปิดปิดเครื่องปุ่ม select นะครับก็จะมีไว้สำหรับเรื่องน้ำแข็งก้อนใหญ่ก้อนเล็กเราจะมาดูไฟสถานะกันไฟสถานะนะครับอย่างแรกคือไฟสถานะของ power อย่างตอนนี้ครับมันจะกระพริบในจังหวะห่างๆกันเพราะว่ามันจะเป็นการบอกว่าโอเคเครื่องตัวนี้เสียบปลั๊กแล้วนะพร้อมใช้งานอย่างที่2ครับก็จะมีเรื่องของ add water add water หมายความว่าน้ำมันหมดมันจะกระพริบเตือนให้เพื่อนๆเนี่ยมาเติมน้ำลงไปเพื่อที่มันจะได้ทำน้ำแข็งต่อ แล้วก็อย่างที่2ครับนั่นก็คือเรื่องของ ice full ก็คือน้ำแข็งมันเต็มกระบะแล้วฉะนั้นมันก็จะหยุดทำงานจนกว่ามันจะเช็คว่าโอเคน้ำแข็งโดนตักไปแล้วนะมันจะเริ่มทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เรื่องของ small กับ large เนี่ยคือเรื่องของขนาดน้ำแข็งก้อนเล็กกับก้อนใหญ่ เพื่อนๆจะเลือกใช้ก้อนเล็กก็ได้หรือก้อนใหญ่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่อย่างปกติผมอ่ะผมไม่ใช้ก้อนเล็กเลย ผมใช้แต่ก้อนใหญ่ เพราะว่าก้อนเล็กน้ำแข็งมันละลายไวผมเลยใช้แต่ก้อนใหญ่ ซึ่งก้อนใหญ่มันก็ไม่ได้ใหญ่แบบใหญ่เท่ากำปั้นหรืออะไรมันก็ประมาณสักหัวแม่โป้งครับผมหัวแม่โป้งผู้ชายนะ ก็เลยแบบโอเค ก้อนใหญ่เนี่ยกำลังดีเลย แล้วเราก็มาต่อกันในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานเครื่องนี้ผมบอกเลยว่าใช้ง่ายมาก ง่ายง่ายจัด ก็คือขั้นแรกครับ เติมน้ำเข้าไปครับ คือเครื่องนี้ความจุมันอยู่ที่ประมาณ 2 ลิตร มันก็จะมีขีดบอกระดับอยู่ครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเติมน้ำเข้าไปเนี่ยให้พอเหมาะกับระดับครับผม เติมน้ำครับแล้วก็เพียงแค่เปิดกระบะมันออกมา ไม่มีอะไรเลย ง่ายๆอ่ะพอเปิดปุ๊บอ่ะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับ มันจะมีเหมือนแท่งเหล็กประมาณ 9 แท่ง นั่นก็หมายความว่าเครื่องเนี้ยมันสามารถทำน้ำแข็งได้มากสุดครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 9 ก้อน อ่ะเรามาเติมน้ำกัน เติมน้ำครับง่ายมาก ก็เราก็เทผ่านกระบะไปเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร หรือเพื่อนๆก็เอากระบะออกมาก็ได้นะ นี่ เอากระบะออกมาก่อน คราวนี้มันจะเห็นเส้นขีดอยู่ นี่มันจะเป็นตัวอักษรนูนขึ้นมาเขียนคำว่า max แล้วก็มีขีดอยู่ เพื่อนๆก็เทไปได้เลย จนถึงจุด max หรือเอาจริงๆ เทผ่านตะกร้านี้ไปเลยก็ได้ พอถึงจุด max เสร็จเราก็ปิด ปึ๊บโอเค พอเติมเข้าไปแล้วไม่มีอะไรยากครับ กดปุ่ม on ครับผม พอกดปุ่ม on เนี่ยเครื่องมันจะเริ่มทำงานครับสักพักเราจะได้ยินเสียงเครื่องเริ่มทำงานละ พอเรากด on เสร็จเราก็เลือกไซส์น้ำแข็งว่าคุณอยากได้ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ คือขนาดเล็กกับใหญ่ส่งผลต่อความเร็วแล้วก็ขนาดของน้ำแข็งครับ ซึ่งผมแนะนำเพื่อนๆนะให้ใช้ขนาดใหญ่ เพราะว่าขนาดเล็กเนี่ยทิ้งไว้แป๊บเดียวมันก็จะละลาย ส่วนผมก็อย่างที่ผมบอกไปผมเลือกไซส์ใหญ่ คราวนี้หน้าที่เรามีอย่างเดียวครับ รอมาตัก แค่นั้นเอง จบวิธีการใช้งานครับผมง่ายมาก อ่ะแล้วเราก็มาพูดกันถึงเรื่องของข้อดีข้อเสียหลังจากที่เราได้ลองใช้มาประมาณ 1 เดือนนะครับสำหรับผมผมพึงพอใจมากนะ คือ 1 อย่างแรกเลย น้ำแข็งที่เราได้มาเนี่ยมันจะสะอาด เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำที่คุณใส่เข้าไปเองนั่นแหละว่าถ้าคุณเอาน้ำสะอาดมาใส่มันก็สะอาด หลังจากนั้นครับมันก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำน้ำแข็งนะเวลาทำงานอยู่ที่บ้าน work from home อยู่ที่บ้านเนี่ย มันก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาทำน้ำแข็งแต่ละรอบแต่ละรอบ เราก็ปล่อยให้มันรันของเราไปหน้าที่เราของมีคือแค่ตักตัวเนี้ยมันไม่ได้มีอุปกรณ์สำหรับตัวแช่น้ำแข็งมาด้วยคือพอมันทำเสร็จมันปล่อยน้ำแข็งก็จะละลายไปเรื่อยๆใช่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเก็บน้ำแข็งไว้อะต้องให้เพื่อนๆต้องมาตักแล้วเอาไปเข้าตู้เย็นแต่ที่จริงทิ้งไว้ก็ได้นะปกติผมอะใช้แล้วก็เปิดทิ้งไว้เลย แล้วก็มาเติมน้ำจังหวะที่มันขึ้นเตือนว่าน้ำหมดแค่นั้นง่ายๆเลยโดยรวมแล้วเนี่ยผมก็ให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ เอาที่ 3.5 คะแนนละกันเพราะว่าผมยังหักคะแนนอยู่หลักๆแล้วมีอยู่2เรื่อง เรื่องแรกเลยคือเรื่องเสียงถ้าเพื่อนอยู่ห้องแบบหอพักที่แบบไม่ได้มีห้องย่อยเนี่ยเสียงมันก็จะเหมือนแบบพัดลมเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลาเสียงมันจะค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึงถ้าเกิดคุณแบบห้องเงียบๆแล้วนั่งทำงานเนี้ยแต่ถ้าเกิดคุณมีห้องครัวไม่มีปัญหาเสียงมันไม่ได้ดังขนาดทะลุห้องมาที่แบบจะทำให้คุณรำคาญได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการทำน้ำแข็งคือต้องบอกว่าน้ำแข็งในรอบแรกๆที่สมมุติว่าคุณมาเปิดครั้งแรกของวันเนี่ย น้ำแข็งรอบแรกๆอ่ะจะมีขนาดเล็กหน่อยถึงแม้คุณจะเลือกขนาดใหญ่ ชุดที่3เนี่ยโอเคน้ำแข็งก็จะใหญ่เต็มที่แล้ว นั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าหักคะแนนไป 1.5 คะแนนผมให้อยู่ 3.5 คะแนนเต็ม 5 แต่การที่ผมให้ 3.5 คะแนนเต็ม 5 เนี่ยไม่ได้ความว่าผมไม่พึงพอใจนะผมพอใจมากๆนะแต่แค่แบบยังมีจุดติอยู่นิดนึงแต่แค่นี้มันก็ดีมากๆแล้วที่ทำให้แบบเราไม่ต้องมาเติมน้ำแข็งใส่ตู้เย็นเองทุกวันทุกวันทุกวันแค่นี้แหละครับก็ขอมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้ถ้าเรามีอะไรมาแชร์อีกเดี๋ยวเราจะมาบอกเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากครับ